สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาพบกัน อีกคลิปหนึ่ง ในการกล้องส่องพระ กับอาจารย์สุทัศน์ มั่นเขตวิทย์คนโขทัย ซึ่งเป็นข้าราชการครูบำนาญนะครับเกษียณก็เป็น10 ปีละ ครับก็ได้มีหลายท่านที่ชื่นชอบในการ เอาพระมาให้ดูแล้วก็ อธิบายพระเก่าพระใหม่ ให้ท่าน ได้มีความรับรู้กัน นะครับก็ต้องขอขอบคุณหลายท่านที่มาให้กำลังใจ นะครับ ครับเดี๋ยว วันนี้ผมเอาพระ คือผมบอกก่อนนะผมไม่ใช่เซียนนะแต่ผมได้สะสมพระว่ามาเรื่อยๆแล้วผมก็ จะดูเนื้อ เป็นที่ตั้งแล้วตำหนิผมไม่ดูผมจะดูเนื้อว่า ให้เก่าไว้นะครับ ทีนี้การดูเก่าดูยังไง ก็ดู คือ บ้านผมเนี่ย จะ มีของเก่าอยู่ นะครับมีทั้งขันลงหินมีทั้งพานทั้งจานทองเหลือง เงินเข็มขัดนาคอะไรอย่างงี้ไงแล้วทีนี้แล้วก็มีพระ ของรุ่นปู่รุ่นพ่อรุ่นตา แล้วก็ได้สะสมไว้ตั้งแต่เล็กๆผมก็ จะจำเนื้อไว้ เนื้อเก่าอย่างนี้นะเพราะว่า จนมาถึงขณะเนี้ย ก็ผมเก็บพระไม่ต่ำกว่า50 ปี นะครับ เพราะเก็บมาตั้งแต่อายุ17ที่เริ่มเก็บนะแต่จริงๆถามว่ามีพระที่ พอมีบ้าง5 องค์ 10 องค์เนี่ยตั้งแต่ ผมเรียนมัธยมอยู่ ตอนมัธยมนี่ก็มีเป็นพระอย่างน้อยก็ไม่ต่ำกว่า20-30 องค์แต่หลังจากนั้นมาผมเก็บเป็นร้อยเลยเก็บมาเรื่อยๆแล้วไม่เคยวางแผงขายนะ แล้วก็ไม่ใช่เซียน แต่ใช้ประสบการณ์ ในการดูแล้วไม่ไปเชื่อพระ ไม่ไปเชื่อพวกเซียนนะครับ เพราะเซียนนี่ เหมือนลิเก พูดกลับกอกอะไรไปเจอหลายหลายอย่างมีบางคลิปดูกันแล้วกันผมที่ ผมเจอมาผมก็คุยตามความจริงอ่ะ นะ ผมไม่ได้ต่อต้านแต่ผมไม่เชื่อเพราะผมรู้ว่าพระบางอย่างเนี่ยผมเอามาจากไหน และเอามาจริงไหมอะไรเงี้ยแล้วก็ลองเซียนดู แล้ว เซียนตามบ้านมั่งตามตลาดตามจังหวัดตามระดับประเทศเจอมาแล้วนะครับเจอมาหมดอ่ะเพราะเราอายุมากแล้วผมเนี่ยอยู่ในชมรมพระ มีพรรคพวกเป็นชมรมพระแต่ผมไม่เคยเอาพระไปประกวด เพราะมันเหมือนลิเกนะครับผมบอกได้เลยเหมือนลิเกผมบอกได้เลย แล้วผมเนี่ยเคยเขาเชิญผมไปเป็นโฆษก ในการ จัดงานของชมรมพระด้วยนะ ไม่ใช่ว่าจะ อยู่แบบ แค่รู้จัก นะครับได้เข้าไปเป็นโฆษกด้วย พูดทั้งวันเงี้ยพูด9 วันเงี้ยเขามีการประกวดพระเนี่ยผมไปเป็นอย่างนั้นแต่ถามว่า อาจารย์สุทัศน์ซื้อพระอีตรงนั้นไหมอีตรงที่เขาประกวดกันแล้วก็เอาพระไปประกวดอย่างเงี้ยแล้ววางแผนเหมือนวางแผงขายเหมือนเขาไหมผมไม่เคยทำ เพราะผมดูแล้ว มันไม่ใช่นิสัยเราแต่เชิญเราไปเป็นพิธีกรอะไรต่ออะไรเงี้ยไปพูดเงี้ยโอเค อ่ะครับเดี๋ยวมาชม คลิปนี้ก็จะให้ชม พระ พิมพ์ใหญ่กันนะครับอันนี้เป็นพระ คล้ายๆเป็นพิมพ์คล้ายๆพระร่วงนะครับพระร่วงหลังปืนนะครับเนี่ยพิมพ์เนี้ย แต่อันนี้เขาเรียกว่าพระอัฏฐารสนะพระอัฏฐารส นะครับ อันนี้เป็นเนื้อชินนะ เนื้อชินเนี่ยด้านหลังเป็นลายกาบหมาก นะเดี๋ยว ดู เนื้อดูผิวพรรณนะครับอันนี้เป็นพระครุ นะ เนี่ยครับดูอันนี้ ผมเอาไว้ ขึ้นคอนะครับ เนี่ย ก็ไม่โตเท่าไหร่ก็2 นิ้วเรานะครับแล้วก็ไม่หนักนะไม่หนัก น้ำหนักก็พอๆกับพระร่วงหลังปืนนะเพราะว่า เวลาเขากดพิมพ์เขาหล่อ เนี่ยเขา บางนะครับไม่หนาอันนี้ผมเลี่ยมแบบคลาสสิกนะครับอันนี้เป็นช่าง ที่ ทำหรือเลี่ยมพระมาไม่ต่ำกว่า30 ปีนะครับก็ มีฝีมือนะครับเลี่ยมแบบคลาสสิกนะอันนี้เขาเรียกว่าเลี่ยมแบบประกายเงินนะมีประกายทองอีก เขาก็จะเลี่ยมตามรูปพระนะครับขนาดเว้า ตรงเนี้ยเขายังไม่ตัดตรงเลยเห็นไหม ก็อันนี้เขาเว้าไปเขาก็ตัดเว้านะฮะเนี่ย เขาจะทำอย่างเช่นอันเนี้ยนะครับเนี่ยเห็นไหม ตรงไหนเว้าเขาก็ตัดไปตามที่ พิมพ์พระเว้าไป ครับ ตรงไหนที่ตรงเขาก็ตรงนะฮะแล้วก็ อันนี้คือเช็ดผิวเช็ดอะไรกันแล้วนะฮะเอาทำความสะอาด แต่ เช็ดล้าง ให้สวยแล้วคราบไขอะไรต่ออะไรเนี่ยก็ไม่ได้เสียหาย คือไม่ได้ล้างแบบที่ผมต้องการดูเนื้อที่ว่าเอา น้ำส้มหรือเอา น้ำยาขัดกระเบื้องมาล้างกันอย่างนั้นไม่ใช่ นะครับ ไอ้ที่ล้างอย่างนั้นนะคือผมล้างเนื้อดูเนื้อในนะครับผมไม่ใช่เซียนพระเพราะฉะนั้นผมก็ต้องเอาวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยนะครับเนี่ย พระกุเก่าเนี่ยฮะเนื้อจะระเบิดแล้วขรุขระอย่างนี้นะครับผิวพรรณ นะฮะเช็ดล้างแล้ว ใช้น้ำยาล้างแล้วทีนี้ ก็ผิวเขาจะไม่เสียนะฮะอันนี้ช่าง เขาชำนาญนะครับก็ เช็ดล้างให้ผมแล้วก็ผิวก็ ไม่เสียหายนะฮะสวยงามด้านหลังนี้เป็นกาบหมากเนี่ยครับ พระกุเอยตรงนี้ก็ทะลุ ฮะตรงเนี้ย ก็ เขาเรียกว่าผุทะลุเลยนะฮะ ครับ ก็ พิมพ์เดียวกับ พระร่วงหลังรางปืนนะครับ นะฮะ แล้วพระองค์เนี้ย ถ้าไม่ใช่สุโขทัยก็คือลพบุรีเท่านั้นนะครับ พิมพ์เนี้ย จะเป็น ไม่ลพบุรีก็ของโขทัยผมก็ไม่ทราบว่าผมก็หาไม่เจอนะฮะเนี่ยผมก็ไม่ทราบว่า ของจังหวัดไหนนะครับหน้าตา พิมพ์เนี่ยพิมพ์เดียวกันกับพระร่วงหลังรางปืนเลยนะครับเนี่ยประคด พวกเนี้ยก็จะเป็นตุ่มเป็นอะไรนะครับ จีวร เนี่ย พระหัตถ์ พระบาทเหมือนกับพระร่วงหลังรางปืนนะครับ แล้วเนื้อดูเนื้อนะฮะ สวย แล้วก็มีคน ถามมาแล้วนะฮะองค์เนี้ย นะครับ ว่าเปิดเท่าไหร่นะครับก็ อยากรู้ใครอยากรู้ก็โทรมาฮะ นะ พระเองเนี้ยหายากนะครับ แล้ว องค์เนี้ยผมมีองค์เดียวนะมีองค์เนี้ยองค์เดียวนะครับ อย่างนี้ พิมพ์เนี้ยพิมพ์นี้มีอยู่ 3-4 องค์นะครับองค์นี้ก็มี3 องค์นะ เนี่ยพวกเนี้ยจะมีน้อยพระใหญ่เนี่ยจะมีน้อยนะครับไม่เหมือนพระเล็กพระเล็ก มีมากพอสมควรนะครับแต่พระใหญ่เนี่ย มีไม่มากนะครับ ก็ให้ท่านชมกันนะครับถามว่าอาจารย์นี้กุไหนจังหวัดไหนพิมพ์นี้ผมบอกตรงๆผมไม่ทราบนะ มันจะมีโขทัยกับ ลพบุรีเท่านั้นถ้าหน้า พระ เหมือนพระร่วงหลังรางปืนเนี่ยอันนี้เป็นหน้าใหญ่ น่าจะเป็นของ ลพบุรีนะครับ เป็นเนื้อชินนะครับโทรมาพูดมาคุยกันนะครับกับอาจารย์สุทัศน์ มั่นเขตวิทย์ ครับอยาก จะบูชาอยากเช่า ก็แบ่งปันกันได้ นะครับ ผมข้าราชการครูบำนาญเกษียณมา ก็ได้10 ปีละนะครับ ก็ เอา พระมีมากพอสมควรก็เลยเอามาไร้ มาแชร์ให้กับ ผู้ที่ชื่นชอบเรื่องเกี่ยวกับ สะสมพระ นะครับหรือบูชาพระหรือสะสมพระอย่างผมนะครับผมก็สะสมมาตั้งแต่อายุ17นะครับเป็นคนที่ ชอบศิลปะ นะครับ ของ พระ ที่แต่ละจังหวัดแต่ละกลุ่มเนี่ยเขาทำพิมพ์มาแต่ละพิมพ์แต่ละพิมพ์เขา คนโบราณนะครับบรรพบุรุษเราเนี่ยเขาแกะพระได้สวยงามมากนะครับ ครับก็เบอร์โทรศัพท์ก็จะอยู่ด้านล่างของคลิปวิดีโอนะครับ แล้วก็มี ID Line มี Facebook นะครับอยู่ดู YouTube กันได้หมดเลยนะครับ